สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW จะพาท่านผู้ชมมาขยายพันธุ์ต้นบอนสีกันค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนสีธรรมดาพื้นบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นอีเหนา ที่กำลังจะเริ่มเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสาวน้อยปะแป้ง ชมพูอันดามันยังเด็กๆอยู่ก็เลยยังไม่สวยนะคะ อันนี้ก็ วันนี้แตงโมก็จะพาท่านผู้ชมมาขยายพันธุ์ด้วยการไม่ต้องผ่าหัวนะคะ แยกหน่อจากต้นแม่แยกอย่างไรไม่ให้ตายนะคะ
กดมันไป
อันนี้ก็เป็นพันธุ์อีเหนานะคะ ที่แตงโม จะขยายพันธุ์ในวันนี้นะคะ ก็คือเราปลูกจากหัวเดียวแล้วก็เขาก็จะมีหน่อเล็กๆมาให้เราเห็น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน่อของเขาจะขนาดไหนนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะผ่าแยกขยายนะคะ เราก็ฉีดน้ำเลยค่ะ การฉีดน้ำก็จะทำให้เรารู้ขนาดนะคะ ว่าเราจะ แยกตรงไหนแยกอย่างไร แล้วก็ฉีดเฉพาะด้านบนก็พอนะคะ เพื่อที่ให้รู้ องศาของต้นว่าขนาดไหนนะคะ นี่ก็เป็นหัวเหนา เมื่อเราได้แบบนี้ นี่นะคะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดูข้อต่อนะคะ ว่าข้อต่อของมาทางด้านไหน ที่เราสามารถจะขยายผ่าได้ การผ่าแบบนี้ก็จะทำให้ต้นของเขาไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ ทำให้ต้นใหม่เจริญเติบโตเร็ว โดยการผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็แบ่งจากแยกจากต้นแม่นะคะ ก็เป็นรอยต่อแบบนี้ การดูรอยต่อเป็นนะคะ จะทำให้เราสามารถขยายต้นได้ง่ายนี่ เราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ ส่วนต้นเล็กๆ ถ้าเล็กเกินไปเราก็ยังไม่ขยายพันธุ์เราก็ให้อยู่กับต้นแม่ของเขาไปก่อนนะคะ วิธีการนะก็รากนี่เราไม่ต้องตัดออกนะคะ คือใส่ปลูกลงไปแบบนี้เลย ทำรูกว้างๆนะคะ เพื่อที่จะให้รากของเขาไม่ช้ำ แล้วก็กลบลงไปแบบนี้ค่ะ วิธีการขยายพันธุ์อย่างนี้หนึ่งได้ความไม่ช้ำ ได้ต้นใหม่ที่แข็งแรงและโตไวค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะรดน้ำให้ชุ่ม ในการขยายพันธุ์แบบนี้ดินที่เราใช้ก็จะใช้เป็นดินถุงก็ได้นะคะ แต่ว่าผสมด้วยขี้เถ้าดำลงไป เพื่อที่จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็กันเชื้อราได้ดี เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือการขยายพันธุ์นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์ต้นใหม่โดยที่เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็พักฟื้นไว้ในร่มนะคะ สักประมาณ 7 วัน จากนั้นต้นของเขาก็จะโตเร็วโตไวค่ะ ก็อย่าลืมนำเทคนิคของ Tangmo WOW ไปใช้นะคะ รับรองต้นบอนสีที่บ้านเรารับรองโตไวโตเร็ว และมีจำนวนมาก โดยใช้เวลาอันสั้น ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมค่ะ